ไปเอะไปก็กวนก่อสร้างอยู่อเอาข้าวใส่มอนใส่รดรดเพดแฮนหมดเลยลต้องพระเอ้ยรู้เรื่องกับเขาด้วยรู้เรื่องกับมันไม่หกอ,อสลาดนีถ่ถึงมันไม่หกเจีวเลยเจีวเลย รู้ได้ไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกขาแต่เช้านี่ตื่นอะไรแต่เช้าแท้หืมแย่าตื่นหกโมงก็ตื่นหกโมงด้วยงานก็ย่ายีงานก็ย่ายีกพอแล้วมไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่บาทเลยไม่ได้บาทเลยไม่ได้ใส่เออมันก็ตกหมดป้องเลง้งป้องเล้งเลยหมดแตกหมดเลยแออม่ วัดไหนดีวัดบ้านเขาวัดไหนนะวัดของเขาพระรองพระรู้เรื่องกับเขาด้วยรู้เรื่องกับเขาหนอนหนอยปิดทองอะไรนะอย่าปิดทองอปิดทองไหนลูกทองพระอะไรกุยเปี๊ยาแรงอ๋อกวยเปี๊กกวยเปี๊ยาแรง มานั่งทำอะไรเนี่ยกระยานี่ยงานกระยาอีกงานกระยาอีกพอแล้วชิมอันนั้นมาชิแรจุ๊บๆก่อนบ๊ายบายก่นอนดรู้ได้ยงไงกงูกลัวแรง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  แกะชิคกก้ออกมาอืม,อมอเสียงอะไรเสียงรถปเสียงปิดท้องวัดไหนดีคะน,อน้อ,นองกับแม่ต่อไหมมานองกับแม่ทำไมอ่ะนอนเงีายหายาย่าอยากหาย่านอนกับย่าทั้งคืนเลยอยากนอนตามด้านนี้นให้ย่าไปวงไปวัดมัง่งสจหนอน,หน่อยจะไปรวยอ่ไปก็กวน มันไม่หกอ๋อสลัดนี่ติดถึงมันไม่หกเออแจวเลยแจวเลยรู้ได้ไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกขาก่อสร้างอยู่ออเอาข้าวใส่มอนใส่ปลรุดรุดแเพนหมดเลยต้องพระรู้เรื่องกับเขาด้วยรู้เรื่องกับนองกับแม่ต่อไหมนอนกับแม่ทำไมอ่ะ อยากหาญาอยากหาญาตมนอนกับญาทั้งคืนเลยเขาด้วยเขาปิดทองพระี๋ยวยาพาปิดทองพระงั้นปิดทองแข่งกันเขาด้วยเขาปิดทองพระดี๋ยวยาพาปิดทองพระงั้นปิดทองแข่งกันวัดตรงวัดไหนดี วาดบานเขาวาดไหนนะวัดถองเขาวัดต um, ูงวัดไหนดีวาดบานเขาวาดไหนนะวัดถองเขาจะปิดถุงหรอกมานกระชอมันไม่ถูกอ um ๋อให้ปิดถุงหนอนหน่อยอย่าปิดทองอะไรนะอย่าปิดทองอือปิดทองไหนลูก ทองพระทองพระอือ้รู้เรื่องกับเขาด้วยรู้เรื่องกับมันไม่หก <c oughs> อ๋อ <c oughs> สลัดนี่ิ <c oughs> ถุงมันไม่หกเออแกวเลยแกวเลยรู้ได้ยงไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกคขาหนอนหนอยปิดทองอะไรนะอ <c oughs> ยปิดทองอือปิดทองไหนลูกทองพระให้าย่าตอบคอมเมนต์เพื่อนบ้างสิ โอเคไหมโอเคไหมตกเลยโอ้ยโอเคจะยากอีกแล้วจะนอนกับใครอีกนอนจะยากจะยากอีกแล้วยากอีกแล้วไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่บาทเลยไม่ได้บาทเลยตกหมด่ใสเออมันก็ตกหมดป้องเร่งป้องเร่งเลยมันแตกหมดเลยพระลองพระอืยรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องกันครู้ได้ยงไงกูงกลัวแรงรกลัวแรงอืมกวแรงกลัวแรงครับอุ้ยย่าไม่มีรถเลยรถอยู่ลานจอดหมดย่ามอเตอรมไซค์รถจีาจนจอดหมดอ่ะอืมไม่มีรถมาตรงมาตรงไหนดีมาบ้านเขามาตรงไหนนะ พัดของเ้าใช่ไหมไม่ไม่ไม่อะไรไม่โอเคไม่โอเคมันไม่หกอสลัดนี่ถุงมันไม่หกเออแกวเลยแกวเลยรู้ได้ไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกคะวันนี้มีสวดผ่านยักษ์ด้วยนอยนอยน้อยไปิดทองไม่ใช่ตรงกับวันอาทิตย์ไม่ใช่ไม่ใช่วันพระลองพระรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องการก่สร้างเอาข้าวใส่มอนใส่รุดรุดเพนหมดเลยต,ตื่นมาทำไมแต่เช้าฉนไม่อยาก,กลงมไม่อยากชอบลงลากเอา้าไม่ชอบลงก็ไปนอนกับแม่อยุย่าไม่มีรถเลยรถอยู่ลานจอดหมดมยากมา รถเชื่อจานมดจรออ,อืมไม่มีรถทองแพะรู้เรื่องกับเขาด้วยรู้เรื่องกับแกชิโก้ออกมาอืมเสียงอะไรเสียงรถปิดทอ,องวัดไหนดีคะอะไรกาเจย่าแรงอ๋อกลวยเปกกลวยเปีปยปย่าแรง <c oughs> มานั่งทำอะไรเนี่ยกระยานี่ยกระยาเคย ก็จะนอนกับใครอีกจะนอนจะแยกจะแยกอีกแล้วแยกอีกแล้วจะอยกแยกกับไอ้ทองพระรู้เรื่องกับเขาด้วยรู้เรื่องกับไปไหนเลยนี่อดเลยวันนี่ห,หนอนหนอยับิทองอะไรนะอย่าปิดทองเออยับิทองไหนลูกทองพระนอนกับแม่ต่อไหม นอนกับแม่ทำไมอ่ะนอนอยากหาหญ้าอยากหาหญ้านอนกับย่าทั้งคืนเลยอยากตื่นหต่บัวตื่นมาทำไมแต่เช้าหนูไม่อยากลงเราไม่อยากชอบลงย่าเอ้าไม่ชอบลงก็ไปนอนกับแม่วันนี้มีสวดพานยักษ์ด้วยน้อยน้อยนูอยากปิดทองไม่ใช่ตรงกับวันอาทิตย์ไม่ใช่ไม่ใช่วันพระ ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่บาทเลยไม่ได้บาทเลยไม่ได้ใส่เออมันก็ตกหมดป้องเร่งป้องเร่งเลยหมดแตกหมดเลยกับใคยากเมื่อกแล้วจะนอนกับใครนอนจะยากจะยากอีกแล้วยากอีกอีกยากอีกอีกจะไม่ตามได้นะจะยากไปวงไปวัดบ้างสินอน่อยจะไปรวยไปก็กวน ได้ไหมไม่ไม่ไม่อะไรไม่โอเคไม่โอเคไม่ตามได้นีไม่อยากไปวงไปวัดบ้างสินอนลอยจะไปด้วยไปก็กวนได้ไหมไม่ไม่ไม่อะไรไม่โอเคไม่โอเควัดตรงวัดไหนดีวัดบ้านเขาวัดไหนนะ พัดของเขาพี่น้องนั่นมาชี้แดงจุ๊บๆก่อนไม่าบายก่อนแดงม,มันไม่หกมัสสลดดัดนี่ถ <c oughs> ึงมันไม่หกเออแก้วเลยแก้วเลยรู้ได้ไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกขาวันนี้มีสวดผ่านยักษ์ด้วยหน้อยน้อยน้อยปิดทองไม่ใช่ตรง, <c oughs> ตรงกับวันอาทิตย์ไม่ใช่ไม่ใช่วันพระ ข้าวก็กระเด็นกระดอนออกจากรถหมดคนน้อยๆก็จะกระเด็นนั่งรถไปหมดนรถจ้ะขัแล้วก็ปิดถุงมันก็ยิ่งมันก็ยิ่กพอแล้วมดตรงมัดไหนดีมาบ้านเขามาตรไหนนะวัดของเขาพระเองงพระยรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องกันมันไม่หกโอ้สลัดนี่ิดถุงมันไม่หก <c oughs> เออแกวเลยแกวเลยรู้ได้ไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกขาแกชิคก้ออกมาอ,มอย่างไรเสียงรุดเสียงไปปิดทองวัดไหนดีคะ